2 1 go shoot. สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว กล่องสุ่มที่ พ่อผมซื้อมานะครับ
ตัวนี้คือยังไงมันทีเด็ดยังไงครับ
ตัวตรงกลาง ตัวตรงหน้าสุดก็คือหรือหมายเลขหนึ่งก็คือมันจะเป็นบิดดี
เป็นตัวแรเลยใช่ไหนคอหน่อยครับ
นี่นะ
เดี๋ยวกล่องสุ่มตัวนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะได้
เดี๋ยว
number one เลข1หรือเปล่า
ใช่ครับ
โอเค อ่ะ
มาแล้วต่อไปผมก็จะรีวิว Samuraicalibur
ตัวนี้ได้มาจากไหนครับลูก
ตัวนี้ได้มาจาก
ชนะ
ชนะ
ได้ที่1ใช่ไหม
ใช่
โอเคไหนขอดูหน่อย อันนี้นะครับ อันนี้อัพได้รางวัลมานะครับ ชนะครั้งแรก
ได้ครับ
โอเค ไป
แกะกันได้เลย
แกะกันได้เลย
เอื้อ
ตัวนี้เป็นบิดอะไร
บิดอะไร
ดูข้างหลัง
ดูข้างหลังเลย
มาดูกัน
ข้างบนอ่ะ
ข้างบน
บิด M
บิด M
ไม่ใช่ไหม
ใช่
บิด M นะครับ
มีการ์ดไหมครับ เดี๋ยวต้องเก็บการ์ดด้วย โอเค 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 โอเค
แล้วว่ามีไหม
แกะเลย แกะเลย
มา
ให้พ่อช่วยแกะมา
มานี่
อัพส่งให้พ่อก่อนครับ โอเค อ่ะ
ไม่มีการ์ด
การ์ดอยู่ไหน
การ์ดอยู่นั่นไง
นี่อากาศ
การ์ดอยู่นั่นเดี๋ยวเราเก็บ
ไม่ต้องแกะ
ไม่ต้องแกะ เดี๋ยวแม่ค่อยสแกน ถ้าเราสะสมการ์ด การ์ดที่มาจากญี่ปุ่นกับการ์ดที่มาจากฮ่องกงอ่ะ
มันจะ ใช่ครับมันจะมี QR code ให้เลขแต้มอยู่
ใช่ แล้วเราเอาแต้มไปแลกของได้ใช่ไหม
ใช่ของในชีวิตจริงใช่ไหม
ของก็คือเบเบแหละ แม่ว่านะ
ใช่
โอเค
แล้วจะส่งถึงไหม
โอเค เดี๋ยวให้ไง ถ้าเราสมมติว่าเราสะสมแต้มแล้วได้เยอะ เราจะมารีวิวให้ดูว่ามันแลกแต้มยังไง โอเคไหม
โอเคครับ
อ่ะ ได้มาแล้ว เบาๆหน่อย บิด M บิด M เราเคยมียัง เรายังไม่เคยมีบิด M นะครับ ไหนอัพขอดูหน่อย
นี่นะครับโคตรสูงเลยนะครับบิด
อ๋อ สูงจริงๆด้วย
มาดูกันตอนประกอบเสร็จมันจะเป็นยังไง
โหสูงจริงๆด้วยบิดเอ็มสูงมากอ่ะอัพลองชูให้เพื่อนดูหน่อย
โคตรสูง
ว่าทิศทางมันเป็นยังไงบ้าง
อะ
นี่มันเป็นสายอะไรครับ
สาย น่าจะสายแอคแท็กใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ
ไม่รู้นะครับใครรู้ฝากคอมเมนต์มาด้วย แล้วฝากคอมเมนต์มาด้วยว่าชอบตัวไหนที่สุดที่ ผมเคยรีวิวมา
โอเค
Ready set 3 2 1 go
เว้ยกลับมานิ่งนะ โอ้ย หมุนหาเพื่อน
นี่นะครับ ทิศทางการวิ่งของมันก็จะเป็นแบบนี้เลย
โอเค
คล้ายๆตัวนี้อยู่เลยอ่ะ
คล้ายๆตัวไหน
ตัวนี้
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วครับ
ดาร์คเชลป่ะ
ดักเชล
โอเคอ่ะ
นิ่งอยู่พอสมควรเลย
ยังไม่หยุดยังไม่หยุด
โหยังไม่หยุด
ยังไม่หยุดครับยังไปต่อ
ยังไปต่อ
เพื่อนว่าจะเป็นยังไงบ้างถ้าไปแข่ง คอมเมนต์มาได้นะใช่ไหม
ได้ครับ
ใครเคยเล่นตัวนี้แล้วบ้างคอมเมนต์มาได้เลย
น่าจะทุกคนละมั้งบอกเลย
<laughs> โอเค
โอ้ยยังไม่หยุดเลยนะ
ยังไม่หยุดยังไม่หยุดเลยนะคะขนาดเรา
ชุดมานะ
โอเค
น่าจะอยู่
เอาขึ้นเลยไป ตัวถัดไปครับ
ตัวดัดไทยกล่องสุ่มนะครับ
ตัวแลหรือเปล่า ตัวแลหรือเปล่า
มาดูกันผมจะได้ตัวแล้วหรือเปล่า
สีดำเหรอ ไม่ต้องดูการ์ดก่อนมาดูนี้ก่อน แกะนี้ดู
เห็นแล้วอัพเห็นแล้วครับตัวที่พ่อต้องการหรือเปล่า
ไม่ใช่แน่นอนเลย
ใช่เปล่า
ถ้าเงียบอย่างนี้ไม่ใช่แน่นอน
เงียบอย่างนี้ ไม่ต้องสืบก็รู้03สีขาว
<laughs>
ไม่ต้องสืบก็รู้ว่าไม่ได้แน่นอน
โอ้โห พ่อเสียใจพ่อบอกว่าต้องซื้อใหม่อีก บิดที่เราต้องการ
หรือซื้อแมงมอสหรือซื้อแมงมอสเลยก็ได้
แมงมอสตัวละกี่บาทอีกครับแมมมอส
แมมมอส เห็นไหม
1,000
โห1,000เลยเหรอตัวที่พ่อต้องการเนี่ย
สีขาวสวยอยู่
สวยอยู่เหรอ บิดอะไร
บิดอะไรอ่ะกลมๆด้วย
บิดอะไรใครรู้คอมเมนต์มาหน่อย
ใช่ครับ
พ่อรู้ไหม
เกียร์แฟกหรือเกียร์บอลนะ
เกียร์อะไรไหนลองดูซิหลัง
เกียร์แฟ
เขียนว่าอะไรอ่ะ
กล่องอะเขียนว่าอะไรลูกหลังกล่อง
แป๊บ
GF ป่ะ
ดูก่อนว่าบิดอะไร มันไม่มีบิดเลย
03ข้างบนนะมันเขียน
03บิด มันก็คือ 380 GB
ก็ GB ไงก็บิด
GB ก็บิด GB
เกียร์แฟต
ก็คือเปียแฟต
โอ้นี่ก็สูงพอใช้ได้เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวลองเทียบกันกับตัวอีกตัวหนึ่งได้ปะตัวที่เราเมื่อกี้ ใครสูงกว่ากัน ไหนไหนยกขึ้นให้เพื่อนดูหน่อย
ตัวนี้สูงกว่า
อ๋อเหรอ อ่ะ ลองชูดดูหน่อยขอดูทิศทางหน่อยทิศทางเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวผมจะ ทิศทางการวิ่งมันจะ Ready set 3 2 1 go shoot
โห แรงนะเนี่ย
โอ้มันใส่ balance เลยอะ
หรอ
ตอนแรกๆจะโจมตีแล้วตอนหลังๆมันก็ จะหยุด เอาไว้แค่นี้แหละไม่อยากรอนานคลิปนี้จะได้ไม่ค่อยนาน
โอเคครับ อ่ะ โอเคมา วางข้างหน้าก่อน อุ้ย
นี่นะคะ
นี่ครับตัวนี้ตัวแรก
เปิดทำตก
เผื่อทำตกอีกตัวหนึ่งสีขาวที่อาบอกว่าสวย
นี่นะครับตอนนี้ผมก็จะมารีวิวกล่องกัน
โอเค รีวิวกล้องมาใส่เบเบด เดี๋ยวแม่เอาสนามออกให้ก่อน
นี่นะครับ
เฮ้ยวางดี
เบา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 มันแตก
โอ้โคตรใหญ่
พ่อนึกว่ามันใหญ่กว่านี้นี่มันเล็ก
ใหญ่ เล็กอะ
ได้มันเล็ก
มันใส่ได้กี่ตัวเนี่ย
15 ตัว
15 ตัวแล้วเรามีกี่ตัวละดูสิ
วางดีๆ
1 2 3
อ้าว อัพแกะก่อนเดี๋ยวแม่นับให้ ตอนนี้เรามี2 4 6 8 10 12 14 16 16 17ในนี้อีก20 23โอ้ ลองดูนะคะ ว่าหมดไปแล้วเท่าไหร่ โอ้โห
โอ้
เขาอัดมาให้จะได้ไม่แตก
เต็มเลย นี่
เอาอันนั้นเอาขยะใส่ในกล่องเลยครับ
เปิดก่อนนะ
ต้องประกอบด้วยนะลูก
เบาครับ เบาครับลูก
วางพอดี
บางค่ะ เบาครับ เบาครับ โอเค
มีไฟด้วยนะ
เดี๋ยว มันมีอะไรบ้างลองให้แม่ดูสิ
มีแบบ
อันนั้นเป็นแบต
อ่ะดึงดีๆ
โอเค รีโมท แล้วก็มีที่ติดไฟ
เฮ้ยทำไมมันเป็น
แล้วก็ข้างบน ข้างบน ข้างบนนี้ก็มี
ไหนครับ
โอเค
ตรงนี้อ่ะ
ได้ เดี๋ยวอัพจะมาตัดอีกคลิปหนึ่งนะครับ
นี่นะครับที่เราเอาเบเบใส่ตู้เสร็จมันก็จะได้ประมาณนี้เลย
ได้กี่ตัวครับ
แบบ
15
15 ตัวครับ
15ตัวอะไรแล้วข้อดีมันทำอะไรได้บ้าง เฮ้ย ปรับเปลี่ยนสีช้าๆหน่อย ขอช้าๆหน่อย มีกี่โหมดเนี่ย
1 2 3แล้วมันทำแบบนี้ได้เลยครับ ปิดนิดนึง แล้วก็เปิดใหม่
อ๋อ โอเค กี่โหมดละ
ปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวแบตหมด
โอเค คลิปนี้ก็
ขอจบเป็นที่ เรียบร้อย
โอเค เปิดไฟให้ดูหน่อย
ก่อนจะจบคลิป
เปิดให้ดูหน่อย เปิดให้ดูหน่อย อีกรอบนึง อีกรอบนึง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย